เย็นๆละนะครับ สี่โมงห้าโมงเย็นละ บรรยากาศ อาร์ บี หนึ่งสามห้า บ้าน ร้อง อำเภองาวลำปาง ครับ ยัง งานที่สามนะครับ สำหรับ อาร์ บี หนึ่งสามห้า ก็อัปเดตให้เพื่อนได้ชม วันนี้สิบกว่างานแหละครับไปมารถแหล่ง ก็อยู่ ปิดท้ายคลิปกันอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งสามห้า เบอร์ยี่สิบสาม เสา ต้นไม่สูงเท่าไหร่ สี่เมตรห้าเมตรต่ำๆ ก็ได้ไปเยอะแล้วได้ไปสิบสอง สิบสามต้นละ
ห้าเก้าเก้า เก้าสามแปด สามหกเก้าครับ ขนาดเก้าเลย สามหกเก้าจุดเก้าเก้า สามหกเก้าจุดหกเก้าเก้าแล้วมันเก้า
พาเพื่อนมาเลาะ เนี่ยเป็น รอบ
อ่าเก่งนักเลย
อาร์ บี หนึ่งสามห้านะครับ ปิดคลิป เช็คแบบ อาร์ บี หนึ่งสามห้าเสา ยี่สิบหกต้นนะครับอากาศหนึ่งสองอากาศหนึ่ง รอบสุดท้าย เย็นๆก็สบายสบายไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ สี่ สี่พันชั่วโมงผ่านแล้วนะครับเพื่อนๆแอดมินก็ ปิดท้ายคลิป กับสวยๆวันนี้ หน่วย อาร์ บี หนึ่งสามห้า สี่พันชั่วโมงผ่านแล้วขอบคุณเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามา ชมแล้วก็สนับสนุนคลิปของแอดมินนะครับ แล้วก็ จะนำเสนอสิ่งที่มีประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆ ต่อไปจนกว่ารถไฟจะวิ่งได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหนึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณมหาศาลมากมายกายกอง ที่สนับสนุนให้แอดมิน ครบ หนึ่งพัน Subscribe ครบ สี่พัน ชั่วโมง นะครับวันนี้เราปิดคลิปกันสั้นๆที่ อาร์ บี หนึ่งสามห้า นะครับ งานคือเงินเงินคืองานบรรดาสุขความกรุณาปราณีของท่านนะครับ จะมีใครบังคับก็หาไม่หลังลงมาดังฝนอันชื่นใจจากฟ้าฟ้าสุราไรสุแดนดิน กดติดตามตอนต่อไปนะครับติดตามแอดมินติดตาม ช่องรถไฟไทยต่อไปนะครับขอบคุณมากๆครับไปก่อนครับสวัสดีครับ